บทสวดมนต์วันนี้อาทิตตปริยายสูตรนะเป็นสูตรที่พระพุทธเจ้า ไปโปรดชฎิลสามพี่น้อง ชฎิลเนี่ยเขามีข้อประพฤติวัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือการบูชาไฟ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะบูชาไฟ บางคนเขาก็จะ ได้รับจากพ่อจากแม่ไฟสมมติว่าไฟไปต่อจากพ่อจากแม่เขาก็บอกว่าให้รักษาไฟให้ดี นะบางคนก็เที่ยวรักษาตั้งแต่เกิดนะคอยมาดูไฟจะไม่ให้ดับ เอาน้ำมันมาเติม ถึงคราวบูชาใหญ่ก็จะเอาน้ำมันมาเขาก็จะมีการในขณะที่ บูชาไฟหรือเติมไฟตลอด ก็จะ เอา น้ำมันมาบูแล้วก็สวดมนต์บูชาไฟเชื่อกันว่า ในไฟนั้นมีเทพเจ้านะ ซึ่ง อาศัยอยู่แล้วก็เชื่อว่าไฟนั้นมีคุณต่อมวลมนุษยชาติเยอะ นะก็เลยมีการบูชาไฟ นะก็คือไหว้เทวดา แล้วก็เมื่อไหว้เทวดามีตบะดีๆ นะรักษา ไฟไม่ให้ขาดนะบางคนเขาก็จะรักษาไฟ นะ เกือบเท่าชีวิตนะก็คือเที่ยวรักษาไฟ นะเที่ยวรักษา ถ้าเป็น เราจุดเทียนแล้วก็รักษาเทียน มันให้มันลุกตลอดเลยอย่าให้ดับเด้อนะถ้าดับแล้วมันจะถือว่า ข้อวัดขาดนะวัดปฏิบัติขาดการบูชาไฟขาดเพราะนั้นก็ต้องรักษาไฟให้มันติดอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าการบูชาไฟโดยความเชื่อนะเป็นตบะอย่างหนึ่งในนอกพุทธศาสนาเขาก็จะมีการบูชาไฟเที่ยวบูชาไฟกัน นะแล้วก็ เป็นข้อวัดมาอย่างหนึ่งแล้วก็ ปฏิบัตินะก็คอยเติมไฟ ลัทธิบูชาไฟ นะ มันก็ มีศาสนาหนึ่งก็คือศาสนา ไซโรเอสเตอร์อยู่ประเทศอิหร่านเขาก็ยังนับถือกันอยู่นะ ไซโรเอสโตอะไร เขาก็นับถือการบูชาไฟเป็นลัทธิบูชาไฟ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เชื่อว่าเทพเจ้า นะด้วยการบำเพ็ญตบะ ในการบูชาไฟ แล้วก็ขออ้อนวอนปรารถนานะบางครั้งก็สำเร็จ ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะบูชาไฟขอหวยไปอย่างเงี้ยนะ อาจจะบูชาไฟขอลูกขออะไรก็ว่ากันไปนะ แต่เขาต้องมีวัดของเขา อาจจะใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะในการรักษาไฟนะอันนี้เพราะฉะนั้น เรื่องปูนบูชาไฟ เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นนะพระองค์ก็ ท่องเที่ยวโปรด สัตว์ทั้งหลาย นะอันดับแรกพระองค์ไปที่ ใน ว่าปฐมเทศนาเดินทางจาก พุทธคยา ไปที่พาราณสี ระยะทางประมาณ250กิโลเมตรนะในยุคปัจจุบัน วัดได้นะก็ประมาณนี้ พระองค์เดินไปแสดงธรรมจักรเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์แล้วก็ได้แสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะซึ่งเป็นสูตรแรกใน พุทธศาสนาแล้วก็ ผู้ที่ฟังแล้วบรรลุก็มี อัญญาโกณทัญญะ แล้วก็ พรหม18โกฏได้บรรลุตามโดยการ แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครั้งแรก นะ ส่วนกฎวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ ก็บรรลุในวันถัดไปนะคือวัน1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ4ค่ำก็บรรลุครบทั้ง5องค์ นะไม่ได้บรรลุพร้อมกัน จนกระทั่งวันที่5นะ5ค่ำเดือน8นะ หลังจากเข้าพรรษาได้ประมาณ5วัน พุทธเจ้าก็ได้แสดงอนัตตลักขณสูตรที่เราสวดวันนี้ เป็นสูตร ที่ให้พิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา รูปจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันไกลใกล้ หยาบละเอียดเร็วประณีต ก็พิจารณาให้ เห็นโดยความเป็นอนัตตา แล้วหลังจากนั้น ออกพรรษาแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็เดินทางย้อนลงมาทางใต้นะทาง มคธนะก็กลับมาซึ่ง ที่ที่แสดงอาทิตตปริยายสูตรนะเชื่อกันว่าอยู่ตรงมันมีภูเขา พรหมโยนีนะตอนนี้เขาก็ไปทำ สถานที่อยู่ห่างจากพุทธคยา นั่งรถตุ๊กๆไปน่าจะประมาณสัก20 โลประมาณนี้นะ20 กิโลเมตร มันเป็นปากแม่น้ำเนรัญชรากับแม่น้ำขยา มาชนกัน นะแม่น้ำขยาก็ไหลลงสู่ แม่น้ำคงคา ก็จะเป็นสถานที่ ที่พุทธเจ้าแสดงอาทิตตปริยายสูตรโดยที่ที่พระองค์ไปในที่นั้น เป็น เป็นวัดนะเป็นนี่ของพวกชฎิล มีทั้งหมด 1,000 นะผู้เป็นพี่ ใหญ่ที่สุดนะ มีบริวาร500น้องรองลงมาก็300อีกลงมาก็มีบริวาร200รวมเป็น 1,000 พระพุทธเจ้าไปทีแรกก็ไม่เป็นที่ยอมรับ และก็ไม่ต้อนรับด้วยนะ จนกระทั่ง ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ดื้อนะเขาไม่ให้อยู่ เขาบอกว่าไม่มีที่พัก พระพุทธเจ้าก็ชี้ไปที่กุฏิหลังหนึ่งว่ากุฏิหลังนี้ไม่มีคนอยู่ ชฎิลก็ว่าอยู่ไม่ได้เพราะกุฏิหลังนั้นมีพญานาคอยู่มีงูอยู่ พระเจ้าบอกว่า มีงูก็ช่างแต่เราจะอยู่ในกุฏิหลังนี้พระเจ้าก็เข้าไปอยู่หลังนั้น พวกชฎิลก็โอ้คิดว่าพระเจ้าโดนงูกัดตายแล้วมั้งดูพญานาคกัดตายแล้วมั้ง นะก็ ตื่นเช้ามา ต่างเข้ามาดูว่าพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไงปรากฏว่าพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิ เฉย นะแล้วก็ถามเรื่องว่าไม่ได้เจองูเหรอพระพุทธเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าเจองู งูคือพญานาคเราก็ได้ต่อสู้กันกับพญานาคนะพญานาคก็สู้ไปสุดท้ายแพ้พุทธเจ้าพุทธเจ้าก็จับงูไว้อยู่ในบาตรนะปิดฝาไว้ นะ สั่งสอน งูให้เชื่องนะหลังจากนั้นพุทธเจ้าก็เปิด ให้แก่พวกชฎิลดู ว่าพญานาคมันไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอก ซึ่งจริงๆแล้วพวกชฎิลทั้งหลายทั้งพันรูปนั้นนะ ไม่มีปัญญาสู้กับพญานาคนะแต่มาแพ้พระพุทธเจ้าก็ได้เกิดความเลื่อมใส หลังจากพระองค์แสดงให้เห็นถึงฤทธิ์ต่างๆนะมีครั้งหนึ่ง กุฏิที่พระพุทธเจ้าอยู่มันตามน้ำมันท่วมพอดีเกิดฝนหาใหญ่หลากมา กะว่าโดนน้ำท่วมพวกชฎิลทั้งหลายในกุฏิโดนน้ำท่วมหมดนะ ก็รีบไปหากุฏิที่พระพุทธเจ้าอยู่สงสัยพระพุทธเจ้าน้ำท่วม ปรากฏว่าไปเห็นพระพุทธเจ้าเดินจงกรมดินยังฝุ่นติดอยู่เลยน้ำไม่ท่วมพระพุทธเจ้าวนรอบ แล้วก็หนีไป ด้วยการแสดงฤทธิ์นะ สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆว่ากันว่าแสดงฤทธิ์ตั้งพันกว่าจะพวกชฎิล จะยอมรับ นะแล้วยอมรับเป็นลูกศิษย์แล้ว นะพระองค์ก็ได้แสดงอาทิตตปริยายสูตรนี่แหละเขาเรียกว่าอาทิตตปริยายสูตร ที่คยาศีสะประเทศ นะซึ่ง มีปุราณะ มีอุรุเวนกัสสปะเป็นหัวหน้า ก็ได้แสดงนี่แหละสัพพังภิกขเวอาทิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน อะไร คือสิ่งทั้งปวง จักษุ เป็นของร้อนรูปเป็นของร้อนจักษุวิญญาณเป็นของร้อน จักษุสัมผัสเป็นของร้อน นะ ก็คือพระองค์แสดง ธรรมที่ถูกกับจริตของ ชฎิลพวกนั้นเพราะชฎิลพวกนั้น เป็นชฎิลลัทธิบูชาไฟ ก็เกี่ยวกับไฟทั้งนั้น ก็คือปฏิเสธโดยตรงนะว่าพวกเธอถึงจะบูชาไฟ100 ปี 1,000 ปี ก็ ไม่มีอานิสงส์เท่ากับการ ได้ เนี่ย บูชาพระพุทธเจ้าในการทำบุญในพุทธศาสนาในการเจริญมรรคแม้ชั่วกระดิกหาง แม้ชั่ว ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนะชั่วเวลาเล็กน้อยเจริญเมตตา ที่ถูกต้องยังมีผลมากอานิสงส์มากกว่า ไอ้การ บูชาไฟตั้ง100 ปีพระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธ เช่นนั้นนะ แล้วก็พระองค์ก็แสดงให้เห็นว่าไฟที่แท้จริงที่เธอทั้งหลายควรบูชา ก็คือไฟนี้ไง ตาเป็นของร้อนถูกเผาตาก็ถูกเผา รูปที่เห็นก็ถูกเผา จักษุวิญญาณหรือตัวรู้ รูปต่างๆก็ถูกไฟเผา จักษุสัมผัสนะ การกระทบสัมผัส เป็น อยู่ในใจก็ถูกเผา คือสุขเวทนาที่เกิดจากจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยคือสุขทุกข์อุเบกขาก็ถูกเผา นะ ร้อนเพราะอะไรถูกเผาเพราะอะไร ท่านก็ตอบว่าถูกไฟเผาเพราะไฟคือราคะไฟคือความ โลภ โทสักขินาถูกไฟเผาคือโทสะ แล้วก็ถูกไฟเผาคือโมหะโลภโกรธหลงนั่นเองเป็นเครื่องเผา ตาเผารูป เผาจักษุวิญญาณตัวรู้รูปเนี่ยนะแล้วก็เผาจักษุสัมผัสแล้วก็เผาจักษุสัมผัสสัจชาเวทนาก็คือเวทนา ที่สุขทุกข์นั่นเองโดนเผา โดน ทำไมจึงเรียกว่าเผาก็คือในขณะที่ตาเห็นรูป นะ ปุ๊บนะก็เกิดโลภะไม่เกิดโลภะความโลภก็เกิดโทสะ ไม่เกิดโลภะโทสะก็เกิดโมหะนะสามอย่างนี้คอยเผาตาที่เห็นรูป นะไม่ใช่เฉพาะตาอย่างเดียวนะ ไม่ใช่เฉพาะไฟคือราคะโทสะอย่างเดียว ก็ถูกเผาโดยการเกิด โดยการแก่และการตาย โดยความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความทุกข์กายโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย นะคือตัวมันเองมันก็โดนเผานะ ตา จักษุ ตารูปจักษุวิญญาณ จักษุสัมผัสจักษุสัมผัสชาเวทนาถูกเผาด้วยโลภะโทสะโมหะ ถูกเผาด้วย กาชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสเนี่ยที่ทั้งหลายโดยตัวมันเองมันก็มีความเสื่อมของมันเอง นะไม่ใช่เฉพาะตาอย่างเดียวนะหูก็เช่นเดียวกัน หูคู่กับเสียงแล้วก็โสตวิญญาณ โสตสัมผัสแล้วก็โสตสัมผัสชาเวทนานะเป็นกระบวนการที่เราเห็น ในขณะที่ตาเห็นรูปนะก็ เกิดกิเลส ฉันใดนะกาหูได้ยินเสียง ก็เกิดกิเลสนะจมูกดมกลิ่น จมูกก็คู่กับ กลิ่น คานวิญญาณ คานสัมผัส ลิ้นก็คู่กับรส ชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัสแล้วก็ชิวหาสัมผัสชาเวทนา กายก็คู่กับโผฏฐัพพารมณ์เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่มากระทบกาย กายวิญญาณกายสัมผัสกายสัมผัสชาเวทนาก็ถูกเผา ถูกเผาเพราะอะไรถูกเผาเพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะ นะเพราะไฟแล้วก็ถูกเผาด้วยตัวมันเองที่มันต้องแก่เจ็บตาย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสนี่คือเผาไม่ใช่เฉพาะ ประสาท ประสาททั้งห้าใน ตัวเราเท่านั้นแม้แต่ใจนะซึ่งอยู่ภายในเขาเรียกว่ามโน มโนได้แก่มโนทวารเนี่ยคือภวังค์ เมื่อโดนอารมณ์คือธรรมารมณ์มากระทบแล้วปุ๊บ นะมโนวิญญาณก็เกิดขึ้น เมื่อมโนวิญญาณเกิดขึ้นมโนสัมผัสก็เกิดขึ้น มโนสัมผัสเกิดขึ้นก็มี มโนสัมผัสสัจชาเวทนาเวทนาก็เกิดขึ้นเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นอุเบกขาบ้าง นะแล้วก็โดนเผาด้วยไฟคือราคะ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะเผาด้วย ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสนะโดนไฟเผา <coughs> นี่แหละคือสิ่งทั้งปวง ถูกเผา นะเผาโดย ธรรมอันนี้คือ คำที่พระพุทธเจ้า ตรัส ให้ ชฎิล 1,000 รูป ได้พิจารณาว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของเรานี่แหละโดนเผาด้วยราคะโทสะโมหะ ด้วยชรามรณะนะเมื่อให้พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง เขาบอกว่า เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกโกอริยสาวกนะผู้เห็นอยู่อย่างนี้ เห็นอย่างนี้อยู่เนืองๆเห็นว่าไฟถูกเห็นว่าตา พิจารณาตา หูจมูกลิ้นกายใจทั้งทวารทั้งหกนี่นะ อยู่เสมอเห็นอยู่บ่อยๆ ก็จะ มีญาณชนิดหนึ่งเกิดขึ้นเขาเรียกว่านิพพิทาญาณเป็นวิปัสสนาญาณท่านหนึ่งจักขุสมิงปินิพพินทติ เบื่อหน่าย ในตาไม่ยึดมั่นว่าตานี้เป็นของเราเราเป็นตาตาเป็นอัตตาตัวตนของเรายึดมั่นหลงอุปาทาน ในตา ไม่ยึดมั่นใน รูป นะรูปที่เราเห็นก็ไม่ยึดมั่นไม่เป็นหลง แล้วก็ไม่ยึดมั่นในจักษุวิญญาณตัวรู้ ทางตาไม่ยึดมั่นในจักษุสัมผัสไม่ยึดมั่นใน จักขุสัมผัสสัจชาเวทนาที่เป็นสุขทุกข์อุเบกขาทั้งหลายก็ไม่ยึดมั่น แล้วก็ไม่เบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉพาะตาอย่างเดียวเบื่อหน่ายเมื่อเห็น ทุกโทษเห็นความว่างเปล่าในทางหู นะก็คือ ถูกไฟคือราคะโทสะโมหะแผดเผาเนี่ยก็เกิดความเบื่อหน่ายในหู ในเสียงในโสตวิญญาณโสตสัมผัสโสตสัมผัสสัจชาเวทนา ที่เป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอุเบกขาก็ตาม นะแล้วก็เบื่อหน่ายในคา ในจมูกนะในกลิ่น ในฆานวิญญาณฆานสัมผัสและฆานสัมผัสสัจชาเวทนา เบื่อหน่ายในชิวหา ในรสในชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัสชิวหาสัมผัสสัจชาเวทนา เบื่อหน่ายในกายประสาทที่ก็กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง ในโผฏฐัพพารมณ์ที่มากระทบเบื่อหน่ายในกายวิญญาณเบื่อหน่ายในกายสัมผัส นะ เบื่อหน่ายในกายสัมผัสสัจชาเวทนาที่เป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอุเบกขาก็ตาม อันนี้ก็คือประสาททั้งห้าไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉพาะนั้นอย่างเดียวเบื่อหน่ายในใจนะคือมโนทวารที่เป็นช่อง ให้เกิดความคิดนึกใน ทางใจ นะที่โดนไฟคือราคะโทสะโมหะแผดเผา ไฟคือชรามรณะ แผดเผาเบื่อหน่ายในธรรมารมณ์คืออารมณ์ทางใจที่มากระทบใจให้คิดนึกต่างๆเบื่อหน่ายในมโนวิญญาณ ตัวรู้ทางใจ เบื่อหน่ายในมโนสัมผัสผัสสะ เบื่อหน่ายในมโนสัมผัสสัจชาเวทนา จะไม่ว่าจะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอุเบกขาก็ตามก็เบื่อหน่าย ว่าสิ่งเหล่านี้ถูกไฟ แผดเผาหาเป็นสาระแก่นสารไม่ นะ เมื่อเบื่อหน่ายบ่อยๆเป็นยังไงเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตก็ปล่อยก็วางก็หลุดพ้น นะ จนกระทั่งเกิดญาณตัวหนึ่งขึ้นว่าเราหลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะท่านได้เสร็จกิจ ของ เสร็จกิจในพุทธศาสนาแล้วก็คือบรรลุเป็นพระอริยเจ้า อันนี้เป็น พระสูตร ในใจความในอาทิตตปริยายสูตรนะ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ สอนให้เจริญวิปัสสนาทางอายตนะทั้งหก คือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายให้เห็นทุกโทษนะ ของ อายตนะ ต่างๆส่วนมากปุถุชนทั้งหลายก็ยินดี นะยินดีใน ตาในหูจมูกลิ้นกายใจแล้วโลกทั้งโลกก็ไม่ใช่ของ ไม่ใช่มีอย่างอื่นนะ โลก โดยสรุปก็โลกตาคือโลกหนึ่งหูคือโลกหนึ่งจมูกโลกหนึ่ง ลิ้นโลกหนึ่งกายโลกหนึ่ง แล้วก็ใจโลกหนึ่งมันเป็นโลก นะ มันอาณาเขตเราเห็นเป็นท้องฟ้าภูเขาจริงๆก็ไม่มีอะไร นอกจากสิ่งที่เราเห็นทางตาที่เรียกว่ารูป เราอาจจะได้ยินเสียงสารพัดสารเพแต่สรุปแล้วเสียงนั้นก็คือสัทธารมณ์อย่างเดียว เราจะได้กลิ่นนั้นกลิ่นนี้แต่สุดท้ายกลิ่นนั้นก็คือคันธารมณ์อย่างเดียว เราอาจจะได้ลิ้มรสต่างๆเผ็ดบ้างร้อนบ้างหวานบ้างแต่สุดท้ายก็รวมลงที่คำว่า สิ่งที่รับรู้ทางลิ้น นะแล้วก็ เรา ก็ มโนนะธรรมารมณ์ ก็คือสิ่งที่คิดนึกทางใจทั้งหลาย นะ ก็เป็นผู้ไม่ยึดมั่นว่าเป็นเราของเราอัตตาตัวตนของเราอันนี้เป็น พระสูตรที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชาวพุทธไทยเรานิยมมาสวดสาธยาย นะแต่มีใครสักคนที่ชอบเอาไปพิจารณานะ ถ้าพิจารณาบ่อยๆเนืองๆจะทำการทำงานอยู่ก็น้อมระลึกนึกถึงพระสูตรนี้ ให้เห็นความจริง ของธรรมทั้งหลายที่อยู่ในนี้ การเจริญวิปัสสนาก็ไม่ใช่ว่าไปปิดไปกั้น อะไรนะก็ให้พิจารณาความจริงที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ไปคิดกั้นบาปกุศลอะไรนะแต่การพิจารณาเช่นนี้จะทำให้ บาปกุศลไม่เกิดขึ้นนะก็พิจารณาให้เห็น ว่า ตาเราโดนเผา หูเราโดนเผาจมูกโดนเผาจมูกลิ้นโดนเผากายโดนเผา แล้วก็ใจโดนเผาโดนเผาโดยกิเลสแพ้เผาทุกวี่ทุกวันนะจะกรอบอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว อันนี้ก็ให้เห็นอย่างเนี้ยเห็นอยู่เสมอเสมอวิปัสสนาญาณก็จะ เจริญก้าวหน้าปัญญาที่คิดถูก นะสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ นะก็จะพัฒนาขึ้น เมื่อเพื่อนก็พูดถูกก็เป็นสัมมาวาจาการงานถูกก็เป็นกัมมันตะอาชีวะ นะภาคเพียรที่จะรู้จะเห็น พิจารณาเรื่องนี้ก็เป็นสัมมาวายามะสติที่ระลึกนึกถึง พระสูตรนี้แล้วก็ลึกความหมายในพระสูตรนี้พิจารณาไปก็เป็น สัมมาสติ จิตที่ตั้งมั่นทำไปทำมาจิตจะสงบตั้งมั่นก็เป็นสัมมาสมาธินะนี่เป็นทางที่ชอบ นะอันนี้ก็ นำใจความพระสูตรที่สวดวันนี้มาเล่าสู่ฟัง วันนี้แค่นี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา